มาเปิดภาพมาก็มาอยู่ฮั้วอยู่สวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกคัก ตกริน ตกแบบบ่ได้น้ำดอก แต่ตกเบิดมื้อมื้อนี้ พายุบัวลอย มื้อนี้ลุงไลบ่ได้ไปไส ยากคาฝนพี่น้องออกไปไสก็บ่ได้ ลุงไลก็หยุดพักซะหนึ่งวัน กราบสวัสดีเด้อสู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่องลุงไรอีสานบ้านเฮาคือเก่าคือเดิม ฝนตกเบิดมื้อมื้อนี้พี่น้อง ไปไสก็บ่ได้ ลุงไลก็ออก เฮาก็มาจากในบ้าน มาสวน เฮาก็มาฮอด ฝนก็ตกห่ำเปียกเปี้ยไปพี่น้องเอ้ย ตกได้ตกดีอีหลีมื้อนี้ก็ฟ้าเดี๋ยวนี้ก็ตกอยู่ รินมาล็อกซอกแซกเฮ็ดจั่งใดมันคือตกได้ตกดีคักแน่กะด้อแท้ตกมันหั้นบ่ได้บ่ได้บ่ได้น้ำนะพี่น้อง ตกริน ตกรินแบบจั่งใดมาล็อกซอกแซกบ่เป็นน้ำเป็นตอนบ่สวดบ่สาดหยังปอกๆแปะๆลุงไลก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปไสมื้อนี้ก็เลยมานั่งเว้าสัพเพเหระกับพี่กับน้องนี่แหละ สองมื้อล่ะพี่น้อง ตกแบบนี้นะ ยางก็บ่ได้กรีด คาแต่ฝน โอ้ ตกได้ตกดีอีหลีนี่ ตกได้เป็นน้ำเป็นอันตอนปลาลงลีลงตอนสิก็ไคอยู่ อันนี้ครับ ตกไปยากมายากล่ะพี่น้อง เฮ็ดยากไปยากจื้นจื้อนะ มื้อนี้ลุงไรก็บ่ได้ไปทางใดก็เลยมานั่งเว้านั่งจาเว้านัวหัวม่วนเล่นนำพี่นำน้องนี่ล่ะ กำลังตกแฮงมาเรื่อยๆแต่หั้นบ่ถึงกับน้ำไหลดีไหลต้อนดอกพี่น้อง เบิ่งล่ะส่ำนี้ล่ะมื้อวานนี่ก็บ่มีตกกะรินๆพอไปยากคือลุงไรเว้านี่ล่ะตกอยู่บ่วิภาอ่าบัวลอยยินว่าเข้าทั้งเวียดนามทั้งลาวทั้งพู้นแต่น้ำท่วมพู้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะทั้งลาวพี่น้องเราทั้งลาวแต่ว่าทางฝั่งไทยทางแต่พูดถึงน่ะอยู่ทางบ้านลุงไรฝนตกพอรินๆเดะพี่น้องตกบ่ได้แรงเดะสิลงไปทุ่งนากะกะเทินลงแนวปลาลงลีลงต้อนแหน่ก็ไคตกก็บ่ว่าดอกเปียกก็สิสู้ได้อยู่อันนี้ตกกะเทินตกบ่ได้เฮ็ดเวียกอันนี้น่ะโอ้ยลิโตนงัวพี่น้องตากฝนอยู่พู้นทางหัวสวนพู้นบ่เอาออกไปผัดทางคอกก็จื้นจือโพดบัดนี้บ่ได้หลับได้นอนโอ้ยเฮ็ดบาปมันแต่ซุมื้อก็พู้นแหล้วพี่น้องลงลกหญ้าข้าวเก็บเบิดมือลุงไรนี่จนกำจนยากดึงแต่หญ้าหลายหญ้าจั่งใดก็คือมาโพดมาโพแท้เอามื้อใดก็หน้าแหล่หน้ากำอยู่เดะพี่น้องเอ้ยลกบ่แล้วง่ายดอกยังอีกหลายอยู่หญ้าแดดคือใบข้าวนี่ล่ะมันคือหลายแท้พี่น้องเอ้ยปีกายนี่มันบ่มีปีนี้มันมามาจากไสหลายอีหลีอีหลอนี่หญ้าข้าวนกบัดนี้ลุงไรไปตัดตัดออกแล้วเที่ยวหนึ่งมันขึ้นมาอีกบัดนี้ซ้อนขึ้นมาอีกลูกลูกมันบ่หรือจั่งใดที่มันออกยังบ่เบิดนะพี่น้องมันซ้อนขึ้นมาอีก หลายอีกล่ะ สิได้ไปตัดอีกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวให้ฝนหยุดตกจักมื้อก่อนลุงไรก็สิไปตัดออกก่อน บ่ตัดออก คือสิบ่ได้ดอก แฮ่งสิแพร่หลาย ปีหน้านี่ก็สิบ่เต็มทุ่งนาพู้นบ่ ก็ต้องไปตัดออกดีกว่าบ่ตัดนะพี่น้อง โอ้เฮ็ดนายาก ปีนี้ยากหยัง ยากนำหญ้าน่ะพี่น้อง หญ้าหลายโพด จักหญ้า หญ้าป้อง เฉพาะหญ้าป้องนี่พี่น้อง ไอ้ดอกดำดำน่ะ หญ้าป้อง แล้วก็หญ้าขาวนอก โอ้ หลายคักหลายคัก โอ้ ตกรินแฮงมาเรื่อยๆพี่น้อง ตกได้ตกดีอีหลีนะตกกะอย่ามัน ถึงเวลามัน ถ้าแม่นฝนบ่ตกนี่ก็สิออกไปตัดหญ้าขาวนกแล้วนี่ ตอนแลงๆ บัดมัน มันฝนตกใส่พะย่างบุยากนี่พี่น้อง ไปยากมันเปียก บุยาก เอาเครื่องตัดหญ้าแหละพี่น้อง พายแล้วก็ตัดเลย ตัดเพียงปลายข้าวหั้นล่ะ ตัดออกก็มันก็ดูดีอยู่ งาม คันลูกมันบ่ซ้อนขึ้นมาอีก โอ้ พี่น้องก็สิได้ยินอยู่ล่ะว่าเสียงฝนเนาะ สวดๆอยู่นี่ ใกล้ค่ำมาก็คือทำท่าเร่งเข้าเร่งเข้าเนาะฝนนี่เนาะ ลุงไรสิลงเมือได้อยู่บ่นี่ สิได้เมือกินข้าวแลงบ่น้อบาดนี้ มืดตึ๊บฟ้าพี่น้อง ลุงไรบ่ได้เอากล้องให้ส่องให้เบิ่ง มืดคักมืดแน่ ลุงไรก็มาเว้าเล่าเรื่องสัพเพเหระสู่พี่สู่น้องฟัง บรรยากาศฝนตกริน บ่ได้ออกไปไส ก็เลยมานั่งเว้ากับพี่กับน้อง ถือว่าลงคลิปไปนำ นี่ก็คล้ายค่ำลงแลงแล้วเดะนี่ บ่เห็นแดดเบิดมื้อมื้อนี้ บ่มีแดด อาทิตย์บ่เห็นโผล่ออกมาเลย มืดตลอด โอ้ ไปยากมายากอีหลี คันฝนตกรินนี่ มันไปยาก จื้นจืดนี่แหล้ว คันอยู่ในกลางบ้านก็ ก็ไปหายากคือเก่าล่ะพี่น้อง ฝนตก นั่งอยู่เรือนไผเรือนมันคือเก่าหั้นล่ะ โอ้ พอแห้งแล้วงัว สิบ่หนาวปะโทแล้วบ่ ลูกก็เอาออกไป โอ้ มันบ่ย้านฝนบ่งัวน่ะ มันต้องหนาวล่ะวะ ป๊าด พี่น้องเหลียวไปทางหลัง ฝน ขาวๆ คือสิตกทั่วประเทศอยู่ดอกติเนาะ ฝนนี่ อ๋อ สุดยอด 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 ตกบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ เฮ้ย เซ็งเซ็งเซ็ง คันแม่นบ่ตกละออกไปลกหญ้าข้าวแล้ว ช่วงบ่ายยามมื้อแลง แดดอ่อนๆเนาะพี่น้อง ลุงไรก็มักไปช่วงยามมื้อแลง แลงแหน่ แต่ยามมื้อเช้าถ้ามีโอกาสก็ไปอยู่ ให้แม่บ้านเพิ่นไปซอยนำ ไปลุกผู้เดียวบ่ไหวพี่น้อง เจ็บแอวก็เจ็บบาดนี้ จักงุดจักไงอยู่แต่ละมื้อ มื้อนี้ก็เลยบ่ได้ไป มื้อนี้ฝนตกก็ก็พัก ถือว่าพักผ่อนเจ้าของนั่นแหละ บุกหลายก็บ่ไหวเดะพี่น้องเนาะ เมื่อยเดะ อา อยู่รั้วอยู่สวนนี่ก็เงียบดีพี่น้อง มันบ่มีเสียงมาเลยเอิกอาก อยู่ผู้เดียวเงียบสงัดดีขนาด ได้ยินแต่เสียงหมูหั้นล่ะฮ้อง สิบสามชีวิต กับแม่สาวอีกสอง อยู่กับหมากับเป็ด ออกกับไก่นี่ล่ะ ไปค่ำแล้วก็ ลงเมือ มากินข้าวกินน้ำแล้วก็ออกมา อยู่หัวอยู่สวนคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสมาไสแหละ ขึ้นสวนก็ลงนา ขึ้นนากลับมาสวนอยู่ประมาณนี้ล่ะ เอ้ามาเว้าเรื่องสัพ เพเหระ เว้านัวหัวม่วน เล่นนำพี่นำน้องบรรยากาศฝนตกริน ลุงไรบ่ได้ออกไปไส เอ้าสำหรับ คลิปนี้ ก็ จบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ขอให้ พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพ เข้มแข็ง สมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ฝนตกก็รักษาสุขภาพ ดีๆเด้อสู่ผู้สู่คน อ้าวสำหรับ คลิปนี้ ลุงไลลาไปก่อน สวัสดีครับผม